แนะนำถุงมือผ้าครับผมยก 10 โหลแบบนี้เลยครับ เป็นถุงมือผ้าที่ราคาไม่แพงนะครับ ตกคู่ละประมาณ 3 บาทกว่า 4 บาทกว่าเองครับผม ที่ผมถืออยู่นี้นะครับ 10 โหล 120 คู่นะครับผมโอ้โหราคาดีราคางามมากมีให้เลือก 2 สีนะ คือสีขาวกับสีเทาเข้มๆแบบนี้นะครับผมนี่ดูสิครับ โอเคมากเลยนะ ตัวถุงมือนะครับผมมีจ้ำที่ข้อมือให้เรียบร้อยครับ ไม่ต้องกลัวจะหล่นนะนี่เรียบร้อยเลยนะครับ สามารถถอดซักได้สบายๆเลยครับจะซื้อไปใช้หรือซื้อไปขายได้สบายๆเลยครับ อันนี้ใช้ดีแล้วก็ร้านค้าพร้อมจะส่งเลยมาแนะนำกันในตะกร้านี้ กดสั่งกดซื้อกันได้เลย มีจัดเก็บปลายทางด้วยนะครับผมมีจัดเก็บปลายทางด้วย หรือสะดวกจ่ายเป็นบัตรเครดิต หรือว่าตัวแอปธนาคารก็ได้นะครับผมโอเคมากๆเลยครับผมดูสิครับ อันนี้สีขาวนะโอ้โหใหญ่มาก หนาๆแบบนี้เลยครับผมนี่7 ขีดหนาสุดนะครับ แล้วก็สีดำแบบนี้เลยนะนี่สีดำ10 โหล 120 คู่ตะกร้านี้ขายดีมากครับผม กดซื้อกดสั่งกันได้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมเก็บคูปองกันด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่อุดหนุนกับร้านค้ากันด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ เยี่ยมเลยครับผม โอ้สินค้าใช้ดีขายดีนะมาบอกต่อกันเลยครับ